สวยไหม สวยเนอะ สวยไหมคะ สวย
บรรยากาศนะ
บรรยากาศสวยไหม
เห็นเขาบอกว่าเป็นวิว360 องศา
วิว360 องศาโอ้โห
แต่มันมืดไปแล้วไง
แต่ตอนนี้มันมืดไปแล้วต้องตอนเช้า
ตอนเช้า
ตอนนี้ผมก็อยู่ที่เดอะพาเวเลียน ภูเก็ตนะครับ สวัสดีค่ะแฟนคลับพี่ค่ะ ครับผมคุณแท็บบี้ วาคา Beautiful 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 ผมมาเที่ยวครับมาพักผ่อนกับเพื่อนๆแล้วก็ผู้จัดการครับ เดี๋ยวอันนี้ก็มา CH7 Drama Society สวยค่ะ
ชมตั้มหรือชมวิว มาละ
โอ้ยมาแล้ว อย่าบอกว่าพี่เข้มหัสวีโชว์กล้ามด้วย เอ้ยทำไมต้องใส่เสื้อกล้ามด้วยอ่ะ ทำไมต้องใส่เสื้อกล้ามด้วย เท่ดี ภูเก็ตเงียบไหมครับผมอยู่บนเขาครับก็เลย อาจจะยังไม่ได้ลงเดี๋ยวพรุ่งนี้จะเข้าไปในเมืองครับ ทักทายหน่อย คืออะไร ไม่ใช่
อ๋อไม่ใช่เชียงใหม่เหรอ
นี่อยู่ภูเก็ต
ภูเก็ตเหรอ
อันนี้ถ่ายทอดสดแล้วเนี่ย
โอ้ยสวัสดีครับ
ถ่ายทอดสดไลฟ์เขาเรียกว่า Live in ภูเก็ต เอาไปแล้ว
สวัสดีครับ แสงมันน้อยแท้ เพื่อนไม่ใส่ฟิลเตอร์เลยเหรอ
ไม่ใส่ แบบเยอะเกินไปอ่ะ
สีดำเลยได้ไหม
แสงมันก็ไม่มีอยู่แล้วไปใช้สีดำ Hello Hello H E N you know email ตอนเช้ามาไหมตรงเนี้ย
จะกินที่ห้องหรือกินที่นี่
ไม่รู้
ตรงนี้แหละ
คืออะไร เบ่งกล้ามโชว์
ไม่เขาบอกว่ากล้ามขอบคุณนะครับ
อันนี้คืออะไร
บรรยากาศตรงนี้
ตรงนี้ก็โอเคนะพี่ เอาไง เพราะว่าว่ายน้ำก็ถ่ายไปแล้ว
ต้องกินที่นี่ก็ได้ช่วงนั้นแบบบรรยากาศได้หมด
เนี่ยผมเนี่ยอ่ะไปคุยกับพี่ชายคนโตอ่ะ
พี่ใหญ่
ครับขอบคุณครับ
ขอน้ำอีกแก้ว
สวัสดีครับผมยูโรยศวัฒน์นะครับ
ไม่ใช่เป็นสันติราช
อะไรครับผมเข้มหัสวีนะครับ
เฮ้ยไม่ใช่สันติราช
คุณชินโชติ
สวัสดีครับผมชินโชตินะครับ
ถูกแล้ว
ไม่ใช่ไม่มีเคิร์ฟด้วย สามคนเลยไหม นี่ไหม
ไม่เห็นเลย
เอามาต้องตะแคง
มัน
มันมืดมันมืด
มุด
นะเห็นยัง
อ่ะ
เห็นยัง
คุณชาพลากรบอกว่า
หันหน้าให้เข้มดิ
ขอดูคุณตั้มหน่อยครับอยากเห็นคุณตั้มมากกว่า
อยากเห็นคุณตั้ม
ใช่ นี่จริงๆจริงๆดูเลื่อนดูได้
นะ ไหน
ทำไมชาคิดถึงพี่หรอ อะไรอ๋อ
อ๋อ อะไรครับเนี่ย
ไม่มุมฮะ ฮะ ฮะ
อะไรเนี่ย
ฮะ
อันนี้คือไฟส่วนตัว
ก็รู้ว่า
พกไฟมาด้วยเหรอ
พกไฟมาด้วยเลยเนี่ยแหมมาแค่นี้พกไฟมาด้วย
พกไฟมาด้วยเหรอเนี่ย พกไฟมาด้วย
อันนี้เราไม่ได้อยู่คนเดียวนะ
ไม่คือเรามาแบบ private อยู่แล้วเราสามารถทำอะไรก็ได้
private zone
หรือเปล่า อะไรนะได้หรือเปล่า
ทำไปเถอะ
ไม่ต้องใส่ฟิลเตอร์เอาฟิลเตอร์ออกเถอะเห็นไหม
อ๋อ โอเค เดี๋ยวเลือกให้
มีส้อมสองอันมีช้อนสองอันเนี่ยคุณนะ
ต้องกินเข้ามา
เฮ้ยเยอะมาก
ข้างหนาครับ
อันนี้ยูโรไม่มีฟิลเตอร์หล่อๆเลย
ผมไม่มีไง
ไม่ต้องใส่อย่างเงี้ย
ไม่ต้องใส่ก็โอเคแล้ว
เข้มเที่ยวให้สนุกนะคะขอบคุณนะครับทักทายแฟนๆของยูโรทั้ง 10,000 คนเนาะ
1,200ครับหมื่นคนเกินไปครับ
1,200
เดี๋ยวผมขอเวลาผมไลฟ์ผมชอบคุยกับแฟนคลับ เวลาคุณทำอ่ะคุณก็ไปทำบ้างตอบรับไปเลย เห็นนะ ทำไงอ่ะขอ ผมไม่ใช่ผีกระสือ มันตลกไหมเนี่ย เดี๋ยวผม ต้องแบบดูคำขอเนี่ยแล้วก็
เชิญ
ใช่ให้เขามาคุยกับเรา เราก็สุ่มไป
ทั้งหมดเลยได้ไหมพร้อมกันอ่ะ
เนี่ยเราก็สุ่มไป ใคร คุยกับพวกเราเขาเรียกว่า entertain แฟนๆตอนนี้กำลังรอคุณลิซ่า
แบ็คพิงเหรอ
ลิซ่าแบ็คพิงค์นะฮะ ไม่รับนะครับนับหนึ่งสามไม่รับเปลี่ยนคนอ่ะ
เกลียดไฟอ่ะ เกลียดไฟ
เขาเรียกว่า warm light warm light warm light
มันร้อนขึ้น รถวิ่งผ่าน รถวิ่งผ่าน รถวิ่งผ่าน
รถวิ่งผ่าน ไม่เอาเอาคนต่อไป อ่ะฮะ
ไปหาหนุ่มเขาก่อน
ยูโรคิดถึงมุกดาอยากให้มุกดามาด้วยแล้วกันว่าไง
ไม่
ไม่เอาเอาผ่านไป ฮัลโหลทำไมไม่มีคนกดเข้ามาครับผมติดต่อไป
คิดถึงไอ้บ่าวบางบาง ถึงมันอีเลงไม่ได้
เอ้ย
เละ
มันเป็นมายากลถ้าพูดว่าเอาผ้าปิดหน้าแล้วน่าจะเปลี่ยนเอาลองดูอ่ะหนึ่งสองสามปึ๊บ อ่ะหนึ่งสองสามปั๊บ หนึ่งสองสาม เฮ้ยสุดยอดอ่ะปั๊บ พับ
อ้าว
อ้าว
ไปเหมือนเดิม
พับ
แล้วคนก็จะแคปเราไปลง
ไม่มีใคร ไม่มีคนรับเลยอ่ะ ทำไมไม่รับกันนะครับ ผมนับถึงสามถ้าไม่รับเนี่ยผมจะไม่รับแล้วนะ
ขออีกทีหนึ่ง
ผมนับถึงสามถ้าไม่รับผมจะรับแล้วนะ โทรไปอีกคนหนึ่งเล่นอะไรกัน
เรามีมุกใหม่ๆมาไหม
รู้ไหมอ่ะ
ยูโรช่วงนี้แต่งตัวแบบแบนๆนะ
อ้าว
มาแล้ว
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ ไปแล้ว ยังไม่ได้พูดอะไรเลยไป
เออไม่ได้ไปไหนแล้วมา
เน็ตหมด
เน็ตหมดอ่ะเอามาข้างล่างสุดเลยแล้วกัน
เปิดมุกดาเนี่ย
มุกดาไม่ได้เข้ามา
ลองเชิญมุกดาได้ไหม ขอร้อง
ถ้ามุกดาเข้ามาก็ได้ เข้ามาปะล่ะ
มุกดา
อ่ะเอ๊ะเอ็งไลน์เอ็งไลน์ไปมีไลน์ปะ เออ
ครับ มุกดาได้ไหม
ไม่ได้ยินเสียงผู้จัดการนะ
ทำงานไปก่อน
อ่า
ผู้จัดการบอกทำงานไปก่อน
ฮ่าฮ่าฮ่าบายเคคุณเคคุณเค
ยูโรนะเปิดคุยกับคุณ
เออคุณเคคุณเคเขาแต่ว่าเขาพูดคำหยาบนะคนเนี้ย เอาดีเหรอ
ลองดูผมชอบเขา
จริงเหรอ
เขา
พี่เคพี่เค
เขาเป็นผู้หญิงที่เหมือนผู้ชายมาก
เขาเป็นผู้ชายที่เหมือนผู้หญิง เอารับสิครับคุณเคเป็นช่างกัน
โปลิสเกย์เหรอ
โอ้โหนี่ มาแล้วว่ะ
ว้าว
สวัสดีครับ
สวัสดีครับพระเอก
ครับ
เสียงหล่อมาก
เสียงหล่อมากเลยอ่ะแมนมากเนี่ย มีแฟนหรือยังครับ มีแฟนหรือยังครับ
ทำอะไรกันก่อนทำอะไรกัน
นะ มาพักผ่อนที่ภูเก็ตครับผม
มาอยู่ภูเก็ต
ใช่
คุณหัสวีหล่อมากเลยอ่ะ
อ้าวแล้วยูโรอ่ะ
ยูโรหล่อสุด
อ้าวพี่เบนอ่ะ
อุ้ยพี่เป็นคือที่หนึ่ง
อย่างชอบเลยอ่ะอ่ะยี่ อ่ะแล้วพี่ตั้มอ่ะ
พี่ตั้มคือให้ยืนท้ายแถว
ยืนไปก่อน ยืนไปก่อน อันนี้คือช่างทำผมประจำตัวนะฮะโอ้
ทำอะไรกันนะ
เนี่ย อ้าว
กินข้าว
ไปเที่ยวกันเหรอ
มาเที่ยวมาเที่ยวมาเที่ยว
พอดียูโรมันขอมาว่ามันอยากมาภูเก็ตมันไม่
ไปแล้ว
อ่า
เคยมาเราก็เลยวางแผนลงมาเลย
ครับ โอ้แบบเคลียร์คิวเพื่อมากับยูโร
ใช่
มาจริงเหรอเคลียร์คิวเพื่อมากับยูโรแบบ
โหใจถึงพึ่งได้
ยูโรเนี่ย ละครมันไม่รับแล้วนะ
อ่ะทำไมอ่ะ
อ้าว ทำไมอ่ะเพราะต้องไปเที่ยว ใช่พวกละครพวกท่ี่จะจ้างมาไม่เอาแล้ว
เขารับอยู เขาถ่ายอยู่ไม่ใช่เหรอเรื่องอะไรนะเปิดกล้องแล้วนี่
เออ
ไปทำผมสามี
ไปเอา เอาเขามาทำผมให้ผมมะเนี่ย
เหรอ
สามีชั่วคืน
เล่นกับใครเหรอ
สามีชั่วคืน
เล่นกับพี่พลอยฮะไม่คิวเดียว
คิวเลยเหรอคิวเดียว พี่ติ๊ก
ใช่ขอไปแล้วเขาไม่เอา
อ๋อ
ไม่เกตตามอยู่เกตตามอยู่
เออ
ช่างหญิง
โอเค
ใครจะไปกล้าจ้าง
เออแต่ไม่ค่าจ้างค่าตัว
เซ็ ตผมต่อครั้งครั้งละ50,000
ข้างโอ้ ใครถ้าสมมติว่าใครมีแบบอยากเต้นผมหล่อๆนะครับก็ไปหาพี่เชได้นะครับวันละ
เกินเรื่อง
ผมสวยก็เซ็ตได้ผมสวยก็เซ็ตได้
50,000 ผมสวยก็เซตได้ผมไม่สวยก็เซตให้สวยได้แต่ว่า50,000 บาทนะครับโฆษณาให้เป็นไง
ผมสวยก็จะได้ไม่สวยได้
ไม่สวยเซ็ตให้สวยได้
ไปแล้วบ๊ายบาย
โอเคโอเค บ๊ายบายจ้า เปลี่ยนไป กวนแฟนคลับดีกว่า มาส่งต่อ อีกสัก3 คนแล้วกันอีก2 คนแล้วกันก่อนเข้ามา เพื่อนอยากได้ใครให้เพื่อนเลือก
ได้หมดเลย
ได้หมดเลยนะ คนนี้แล้วกัน
ขอแบบจังหวะฮาๆขอคนฮาๆ
อ่ะ ขอคนนะฮะ
ขอคนขำๆ
ทำไมเข้มไม่ไลฟ์สดบ้าง
ไลน์ไหม ชวนมุกคุยหน่อย มีไหม
มุกเขาทำงานอยู่เปล่า
ถ่ายละครวันนี้วันอะไร
เอาวันนี้ถ่าย
วันนี้ถ่าย MV
อ๋อ
MV คืนนี้เหรอ
อ๋อวันนี้ถ่ายหนัง เออเห็นถ่ายหนังชื่อว่าอะไร My Boss อะไรนะ
ว่าใช่ รอไปดูอย่างเดียว
อ่าคุณ ว
Hello Hem Hello Hello
ี วีสเปิล ไม่รับนะครับ
สุชัย คุณสุชัย
ยูโรชวนยอดอ ยอดอ มันมีแต่มอดอม
แปลว่าอะไร
ยอดอแปลว่าอะไรถ้าคิดไม่ออกก็ที่จะบอกให้เอ้ยลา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 ยอดอแปลว่า
แปลว่าขยับหัวซะยังไง
ยอดอไม่เกี่ยวเลยครับ
ยอดอใครวะ
ยอดอ
ใคร ไม่มีเลย
ไม่มีก็ผ่านไปนะฮะ
ยอดอใครวะ
มาต่อ
หญิงรัตดา ยอดอใครไม่รู้จัก
ยศสดัดหรือเปล่า
ยอดอ ยอดอใคร
เอ้ยมาแล้วมาแล้วสวัสดี สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
หืม
ฮะ
อยู่ไหนครับเนี่ย ฮัลโหลครับ
เขาเป็นเมียนมาเขาเป็นคนเมียนมาป่ะ
ฮัลโหล
พูดฮัลโหล นะเดี๋ยวภาษาอังกฤษผมเอง อ่ะภาษาอังกฤษเดี๋ยวฟังอ่ะอย่าง สีเหลือง
Yellow
อ่ะ น้องห่วง
ไม่คุยกับเขาก่อน
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
อยู่ ไหนครับเนี่ย Hello where are you where you come from
I am
อ๋อ
อะไรตอบ
ครับมีความสุขมากๆนะครับ นะ ไป
ขึ้นมาปั่นข้าว
ไปแล้วหนึ่ง
ต้มปั่นครับ
ก็สดมันกดปั่นเหรอ
เอ้ยลาลา
อ่ะ เอางี้ดีกว่าพิมพ์มาดีกว่าว่าใครอยากคุยกดหนึ่งมาเลยผมจะกดโทรไปแล้วกันเพราะว่าถ้าผมกดโทรไป บางคนก็อาจจะ ไม่ได้คุยกัน ใครพิมพ์กดหนึ่งมาผมจะ กดโทรไปเลยกดหนึ่งมาครับ อันนี้คือ beatbox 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 อ่ะดูผมอ่ะ ตอนนี้มันอยู่ในสถานการณ์
ไม่ beatbox นาย
beatbox ไงเอาไม่ได้คิดอะไรนะ
นายเรา
เอามา
อืม พรีเซนเตอร์
อ่ะเฮ้ยกดหนึ่งมาแล้วกดหนึ่งมาแล้ว
เห็นว่าเป็นพรีเซนเตอร์เจแฮก็ใช่ว่าจะ
อ่า อะไรนะพรีเซนเตอร์อะไรนะ
พูดแบบนี้ได้นะ
เอาพรีเซนเตอร์อะไรนะ
เจแฮครับ
เจแฮเจแฮนี่ดีไง
ช่วยบำรุงเส้นผมให้แข็งแรงขึ้น
ช่วยมัน ให้แข็งแรง
และเส้นผมที่เคยตายไปแล้วจะกลับมาฟื้น
กดหนึ่งไปแล้วอ่ะกดหนึ่งไปแล้วผมโทรไปก็ปฏิเสธอ่ะเอาไหนดีเยอะมากเลยเพื่อนเอาคนไหน อ่ะคนนี้แล้วกัน ชื่อว่าน้ำจัง น้ำจังนะครับถ้าได้ยินแล้วกดรับสายด้วยนะฮะ
คุณน้ำจังคุณน้ำจัง
น้ำจัง2828นะฮะ
น้ำลายเต็มหน้ายูโรแล้ว
น้ำลายเต็มหน้ายูโรแล้ว
ยูน้ำลายยูโรเต็มหน้ากับผม
Hello Hello เฮ็ดอีหยัง
Hello Hello เน่าแล้วเนี่ย
ผมนึกว่าไม่
อยู่ไหนแล้ว
สรุปคือคนกดมาแต่ทำไมไม่รับโทรศัพท์ผมอ่ะเอาคนล่าสุดแล้วกัน เลน อ่ะถ้าเหมือนนี้ไม่รับก็คือไม่โทรแล้วนะ ยอรอนอรอน่ารัก
อ๋อนอรอ
ไม่แต่เมื่อกี้คืออะไรนะยอดอ
ยอดอ
อย่าเข้าค่ะอ่ะ
อ๋อ ยูโรยศวรรษมุกดา ยอดอจริงๆวันนั้นอ่ะเราบอกว่ายอดอ
เอาเหรอ อ่ะมาแล้ว
วันที่นายบอกว่าให้เราร้องเพลงให้นาย
เพลงนะเพลงหนึ่งคือเมื่อใครใกล้ สองคือเพอ ปาดเหงื่อแล้วอะไรของพวก
พี่ใหญ่พี่ใหญ่
ฮะ อ้าว สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
อะไรนะ อ๋อโอเค
อะไร
ไม่ได้ยินเลยอะฮะ เอ้ยมาแล้วมาแล้วสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับทำอะไรอยู่ครับเนี่ย
อะ
ทำอะไรอยู่ครับทำอะไรอยู่ครับเนี่ย
เงียบไปเลย
มันเป็นเพราะระบบผมหรือเปล่า
เออไออินเทอร์เน็ต
ไม่ได้ยินเลยอะครับ โอเคงั้นแค่นี้ก่อนไหมเราทานข้าวก่อนนะ นะโอเคไหมอ่ะ เอ้ยได้ยินเสียงอยู่นะเขาเหมือนกับเขาไม่พูดอ่ะ ไม่บอกไม่พูดไม่กล่าวแล้วฉันจะรู้อะไรของนี้ ไปโอเค ไว้คุยกันนะครับขออนุญาตกินข้าวก่อนนะครับ
ครับ
อ้าว <laughs> พอบอกว่า bye bye เขาตอบอะแต่ทำไมตอนคุยไม่ตอบ อ่ะ
<laughs> I'm from Cambodia.
ทำอะไรอยู่ครับเนี่ย อ๋อ Cambodia โอ้ hello hello แล้วฟัง
Hello.
ไหมครับ
ครับ
ฟังไทยรู้เรื่องไหมครับ ฟังต้อง อะไรนะ
นิดหน่อย
Can speak นิดหน่อยอ๋อนิดหน่อย นิดหน่อยอันนี้ตัวไหนก็คือ a little bit เฮ้ยอะไรนะ
Yes, a little bit.
little bit a little bit speak Thai
Yeah.
โอเค I am ก็ speak English a little bit too
<laughs>
Can you speak English?
โอเค
Okay, thank you. And you? อ้าว yeah Ben, can you speak English?
Yes.
Hi.
Hello พี่แบน
Yes. Hello.
พี่แบงค์
What is your name?
Hello.
ต้อง what your name ดิ
What is your name?
ทำไมต้องดิดด้วยวะ
My name រស្មី
Let
My name is រស្មី
Play Let's play. Nice to meet you.
Yes. Nice to meet you too.
Thank you.
Thank you very much so name. Come on, come on, come on, let's go.
Yeah. <laughs> So
เหนื่อยแล้ว
hi.
เหนื่อยแล้ว โอเคครับบ๊ายบายครับผมครับไว้เจอกันนะครับบ๊ายบาย
พี่แคม Bye bye.
see you, see you, see ya,
ค่ะ Bye bye.
see ya, let's go baby, come on,
See you.
yeah.
Come to Cambodia.
Check it out, check it out, Cambodia, check it out, yo, thank you to thank you. บ๊ายบาย
Bye bye.
บายครับสวัสดีครับ
ค่ะ
ไปดีกว่าขอบคุณทุกคนมากนะครับ บ๊ายบายครับ
ผมกำลังจะเข้าไปดูคุณ
อ่ะ อ่ะคุณมาวิดีโอผม น่าสนุก
ผมแฟนคลับพี่ครับ
ได้ครับผมมา
ผมเป็นแฟนคลับพี่ยูโร
ได้ครับพี่โร เอ้ย อย่าฟังเพลงอันนั้นน่ะเพลงที่แบบร้องร้องสูงสูงอ่ะร้องอะไรนะที่เราร้องอยู่ที่แอปแฟบอ่ะจำได้ ที่แกมาไปขายอะไรนะ
เคยอยู่บางแค เคยช่วยแม่ขายข้าวมันไก่
มันไกล
ไปอยู่หาดใหญ่
ไปอยู่หาดใหญ่
ช่วยยายขายข้าวขาหม
สวยูข้าวขาหม
ไปูอยู่พัทยา
ยา
เคยช่วยป้า ขายสบู่
ขายสบู่
มากรุงเทพชมตรู
ชมตรู
แม่เรนูขายข้าวหน้าเป๊
ข้าวนาเป้
ไปอยู่เชียงใหม่
อยู่ที่ไหม
ขวัญใจ ไปขาย
อ่ะมาต่อมา อ่ะไปต่อมาอยู่ภูเก็ต ช่วยตั้ม
คนเปรต อยู่ไหนนะ ขายข้าวหน้าเป๊ พออยู่ภูเก็
เอ
ต คนเปรตขาย
สตรอเบอรี่
ข้าวมาเลย
สตรอเบอรี่ ไปรี่แล้วก็ไปอยู่กระบี่
นี่ลงใต้ตลอดเลย
อยู่กระบี่
ไม่ขึ้นเหนือละ
อ่ะไม่ไปอยู่กระบี่อะไรต่อ ขาย ไปอยู่กระบี่ ช่วยตั้มขาย
อ๋อ
ปลาดุกฟูเอาไม่ได้เหรอ
เอาเพลงมันจริงๆเลยไหม
เอา ไปฟูไงไปฟูแล้วมาเราของเราเองไง
ไปอยู่เชียงใหม่
ไม่
สามเวยไปขายลิ้นจี
ลินจี
อยู่ ลพบุรี
ลพบุรี
คนดีขาย สักอย่าง แล้วก็มันจะไปอุดร
ไปอยู่อุดร
ชมบางอนไปขาย หมอนและฟ
หมอละฟูอ่ะ
ู
จบยัง
พอแล้ว
พอแล้ว
เขาขำท้องแตกแล้วเนี่ย
จริงเหรอ ไปอยู่อุดร